สวัสดีครับ กับผมนายศุภกร ลิ้มคุณธรรมโม จะมานำเสนอ โครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการในปีที่สาม อันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ ก็จะเป็นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ยั่งยืน สองก็คือเรื่องของการพัฒนาที่พักโฮมสเตย์ให้ได้มาตรฐานที่ระดับสากลที่พักระดับสากล สามคือเพื่อสร้างทักษะการประชาสัมพันธ์การผลิตสื่อและช่องทางในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้แก่ชุมคนในชุมชน และสี่ก็คือเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชนนั่นเองนะครับ ปัจจัยนำเข้าที่สำคัญสำหรับโครงการในปีที่สามเนี่ยคือเรื่องของสมาชิกของชุมชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวผู้นำชุมชนเองก็คือคุณมยุรีศรีนาคที่มีวิสัยทัศน์ที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งสามารถจะนำพาสมาชิกของชุมชนให้เกิดความร่วมมือแล้วก็เดินทางไปได้อย่างร่วมด้วยดี แล้วก็เรื่องของการได้รับการสนับสนุนความรู้และก็งบประมาณงบประมาณต่างๆในการดำเนินงานจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงอวด้วยนะครับสำหรับกระบวนการที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการพัฒนาแผนท่องเที่ยวชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งในขณะนี้ก็ได้ดำเนินการไปพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการให้ความสนใจในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งณตอนนี้เราก็ในปีที่หนึ่งและปีที่สองเนี่ยเราเน้นหนักไปที่ผลิตภัณฑ์ชุมชน ตัวน้ำพริกแกงสำเร็จรูป แล้วก็ตัวกล้วยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยณตอนนี้นะคือตัวแหล่งท่องเที่ยวเองเราเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาจนผ่านระดับมาตรฐานสากลและได้รับการรับรองจากกรมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผลิตภัณฑ์ชุมชนเองเนี่ยณตอนนี้เราก็กำลังขออยู่ในขั้นตอนการขอมาตรฐานอย.อยู่แล้วก็ทั้งสองตัวหลักที่ได้ทำไปแล้วในปีที่หนึ่งปีที่สองได้แก่น้ำพริกแกงแล้วก็ตัวกล้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะเพิ่มเรื่องของผลิตภัณฑ์จากมะนาวในปีที่สามนะครับผลกระทบเนี่ยก็ทำให้ตัวชุมชนเองเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในชุมชนก็มีงานทำรวมถึงเรื่องของความสำเร็จในการทำแผนท่องเที่ยวโดยการใช้วัฒนธรรมเป็นตัวชูโรงนะครับ แล้วก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีงานทำแล้วกันย้ายถิ่นทำงานนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น หลักๆก็จะเป็นแรงแรงงานผู้สูงอายุหน่อยนะครับ ที่เราให้ความสำเร็จเนี่ย ในเชิงปริมาณเองก็คือเรื่องของได้แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหนึ่งแหล่งซึ่งตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โฮมสเตย์เนี่ย ผ่านการประเมินคุณภาพอย่างน้อยร้อยละแปดสิบในที่นี้ก็คือ ก็ได้รับการรับรองทั้งกลุ่ม มีอยู่เก้าเรือนเก้าหลัง ส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยดีก็คือ ในเรื่องของคนในชุมชนมีทักษะการประชาสัมพันธ์การผลิตสื่อและช่องทางในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ยัง ยังอบรมไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับปีที่สองกำลังทำดำเนินการอยู่ รวมไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชนเนี่ยอย่างน้อยสองผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้เนี่ยเราก็เริ่มดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเรื่องของน้ำพริกแกงแล้วก็เรื่องของกล้วยแล้วก็จะมีเรื่องของมะนาวในปีที่ สามนะครับ ส่วนตัวที่วัดเชิงคุณภาพเนี่ย ก็คือได้แหล่งท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็รับรองนักท่องเที่ยวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของ ภาครัฐมาดูงานซะเยอะนะครับตัวนักท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของ เอฟ ไอ ที หรือว่า Free Individual Tourism เนี่ย Tourist เนี่ยยังยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็อาจจะเพิ่ม ส่วนนี้มากขึ้นนะครับ โฮมสเตย์ได้มาตรฐานที่พักระดับสากลอันนี้โอเคแล้ว นะครับอย่างที่บอกว่าได้มาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็เรื่องของสื่อ ตอนนี้ก็คือกำลังพัฒนากันอยู่แล้วก็พยายามเสริมในเรื่องช่องทางการสื่อสารต่างๆแล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ที่สร้างมูลค่าแก่ชุมชนได้มากขึ้น ในตัวกิจกรรมหลักๆที่จะทำในปีสุดท้ายหรือปีที่สามนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ประเมินผลโครงการนะครับ ซึ่งก็ประเมินมูลค่า ของงบประมาณที่จะขอไว้สามแสนบาท ซึ่งภาพรวมก็คือถ้าเราทำได้ก็จะครบกระบวนการตามที่ที่ได้ทำกราฟิกไว้นะครับเรื่องของ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ได้แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของชุมชน ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ของแก่ตนเอง ก็คือประมาณการ บี เอ็ม ซี ว่าสุดท้ายแล้วเราก็คาดว่าการว่าจะลงทุนในประมาณสองปี จากงบลงทุนที่เราลงทุนไปทั้งหมด ก็ใช้เวลาพอกันนะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัว โฮมสเตย์เองเราไม่ได้เก็บ ค่าที่พักแพงมากมายนะครับ ก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ